ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหมอขวัญพนมกันนะคะ ซึ่งเราได้ไปเจาะเลือดมาตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง แล้วก็กำลังจะไปฟังผลนะคะว่าผลตรวจเลือดของเราเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเราแล้วก็แม่กับพ่อไปด้วยกันนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมีตรวจแบบน้ำตาล ตรวจ ตรวจค่าไขมันอะไรอะ ค่า เอส แอล อี หลายๆอย่าง เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยค่ะ สำหรับใครที่แบบมาตรวจที่หมอขวัญต้องงดอาหารก่อนสองทุ่ม งดน้ำด้วย งดน้ำหลังสองทุ่มสิ ไม่ใช่ก่อนสองทุ่ม ใช่แล้ว คือจริงๆน้ำผมไม่รู้ว่าต้องงดหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็งดไปก่อน แล้วก็ไปเจาะเลือดตอนเช้าเลยนะคะ
于是那一刻心动，我开始心动，彼此默默又懂懂，所以那一刻心动，徘徊的心动，持续很久很。
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ที่จะถึงร้านหมอขวัญแล้ว หมอขวัญพนม นี่เข้าไปในซอยตรงนี้นะคะ ก็ถึงแล้ว เรานัดหมอไว้ทุ่มหนึ่ง และตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มพอดีนะคะ หนึ่งทุ่มหนึ่งนาที กลัวหมอผิดร้านตอนเช้านะคะที่มาเนี่ย คือแบบหมอก็ยังไม่ได้ตรวจแต่เหมือนว่าเราแบบเหมือนแบบว่าเคยมาตรวจแล้วเมื่อตอนแบบหลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแม่เรากับเรากับครอบครัวเหมือนแบบมีเชื้อเป็น เอส แอล อี ก็คือเหมือนแบบโรคแพ้ภูมิตัวเองเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ได้กำเริบอะไรเงี้ย ก็คือมันเหมือนแบบอยู่ส่วนลึกในจิตใจ แต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีมันก็อาจจะแบบกำเริบได้ แล้วทีเนี้ยมันแบบล่าสุดหมอก็แบบบอกให้เปลี่ยนท่านอนแล้วอะแบบคือเราอะเวลานอนตะแคงแล้วเราชอบปวดแขน แล้วหมอก็บอกว่าเออต้อง ต้องนอนแบบเหมือนเอาหมอนข้างมาลองตรงหัวเข่า มันก็แบบน่าจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องนอนหมอนสูงด้วยปกติแบบเราจะชอบนอนหมอนแบบเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาถูพื้นแล้วอ่ะพร้อมจะกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่หมอชอบให้บอกให้กินนะคะ ก็คือเป็นข้าวดำๆกับข้าวที่มันเป็นข้าวแดงอะไรเงี้ย ข้าวกล้อง และนี่ก็คือเป็นในส่วนของห้องที่เขาปฏิบัติการเหมือนแบบมีการแบบฝังเข็มหรือว่าเออต่างๆนะคะ ในส่วนของท่านั่งคือเหมือนเราอ่ะคิดว่าการนั่งหลังตรงอ่ะมันก็คือถูกต้องอ่ะแต่ว่า เหมือนหมอเขาจำได้อ่ะว่าแบบเอ็กซเรย์คอเราแล้วเหมือนคอเราอาจจะแบบไม่ได้ตรงอ่ะแล้วถ้าเรานั่งหลังตรงอ่ะมันจะเหมือนแบบไปบีบให้คออ่ะมันมันยิ่งมีช่องว่างน้อยอะไรอย่างเงี้ย หมอก็เลยให้เรานั่งท่าเหมือนแบบ นั่งหลังแบบเหมือนนั่งรถฟอร์มูล่าวันเดี๋ยวเข้าไปตรวจแล้ว พอออกมาจากห้องตรวจปุ๊บนั่งปั๊บ ฝนตกเฉยเลยอะ สภาพ ผลตรวจเป็นยังไงบ้างอะ ไม่ค่อยออกปะ โอไหม โอเค โดนวงเยอะที่สุด ตัวแดงเยอะที่สุด รับยาคู่ไปเลยนะจ๊ะ ผลตรวจก็ออกมาแล้วนะคะว่า เราทุกคนโอเคก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ แล้วก็หมอก็ชมว่าเรากับแม่ดูแลตัวเองดีมาก แต่ว่าหนึ่งอย่างที่มันเป็นสิ่งใหม่ก็คือพ่อไปถามหมอว่าผักดิบกินได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นเห็นเราชอบกินผักสลัดใช่ไหม แล้วพอมาหาหมออะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราต้องดูแลสุขภาพ แล้วก็ต้องกินผัก แต่ว่าหมอบอกว่าผักดิบอะมันมีพยาธิเยอะ แล้วมันก็แบบ ใครกินผักแบบสลัดเยอะอะไรเงี้ยตายเร็ว เพราะว่าเหมือนมันมีแบบพยาธิแล้วมันมีไวรัสแล้วมันก็มีสารเคมีอะไรบางอย่างอะที่แบบมันเหมือนมันมันแบบส่วนใหญ่มันจะถูกเลี้ยงด้วยสารเคมีอะไรเงี้ยก็หมอก็บอกว่าถ้าเอาให้ดีอะก็กินผักต้มเหมือนแบบพวกน้ำพริกหรือว่าแบบกินข้าวผักต้มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผักต้มจิ้มกับซีอิ๊วขาวใส่พริกกับน้ำน้ำเปรี้ยวอะน้ำมะนาวอะก็จะโอเคกว่านั่นแหละคือหมอก็พยายามแบบว่า ให้ปรับในการกินมากกว่าก็จะโอเคขึ้นมากๆแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนะและที่เล่ายังไม่จบก็คือที่บอกว่าแบบอย่างคอเราอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันมันไม่ใช่แบบเหมือนตรงๆเหมือนคนปกติอะคือจริงๆมันก็ไม่มีใครปกติอะเพราะว่าสแกนเอ็กซเรย์มาแล้วมันไม่มีใครปกติเลยนะคะแต่ว่าหมออะบอกว่าเราอะต้องนั่งท่าเหมือนนั่งแบบฟอร์มูล่าวันคือแบบว่าห้ามก้มห้ามแบบว่าก้มนานๆอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเขาไม่ให้ก้มเลยแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เพราะว่าแบบเราก็ต้องทำงานไงก็คืออาจจะต้องหาแบบที่ปรับให้มันพอดีพอดีกับคออะไรเงี้ยทำให้เราไม่ต้องก้มเยอะเออแล้วก็ให้นอนหมอนที่สูงขึ้น และเอาหมอนข้างมาไว้ตรงเข่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะแบบเวลานอนอ่ะแล้วเราตะแคงใช่ไหมจริงๆเราชอบนอนตะแคงแต่ว่ามันทำให้เราปวดไหล่แล้วหมอบอกว่าจริงๆอ่ะท่าตะแคงอ่ะมันเป็นท่าที่ถูกต้องแต่ว่า เรานอนไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะเหมือนไม่ค่อยปกติ <laughs> เหมือนแบบเออฉันผิดปกติไปเองอะไรเงี้ย แล้วหมอก็เลยบอกว่าแนะนำให้เป็นท่าอื่นมันก็จะดีขึ้นแล้วถ้าสมมติเหมือนว่าคอเราแบบเริ่มดีขึ้นจากการกินแล้วก็การดำเนินชีวิตอ่ะมันก็จะสามารถนอนตะแคงได้เอง